น้องมาร้องเพลงให้ฟัง น้องมาขอข้าวกิน เนี่ยดูชัดๆ ครับ เนี่ยขยายให้ดู <laughs> นกเอี้ยง มาทุกวันนะครับ บางทีก็เป็นไอ้หงอนมา บางทีก็เป็นไอ้ไม่หงอน มีสองสายพันธุ์ อดไม่ได้ครับ มีก็ต้องให้กิน บางทีเขาก็มาสองสามตัว บางทีก็มาตัวเดียว มาร้องตัวเดียวเนี่ยเรามองเป็นนกสี่ห้าตัวนะครับ เพราะเสียงเขาจะเปลี่ยนไป เขาจะแปลกนะ อันนี้ซูมสุดละ เดี๋ยวก็จะไปละ เราโยนข้าวไว้ตรงหลังคา หลังคาคอกไก่ แต่ที่เขามาทำเสียงแบบนี้เพราะเขาจะส่งสัญญาณให้แมวรู้ว่าเขามา กลัวแต่ต้องให้รู้ จะได้ปลอดภัย อันนี้คือวิธีของเขา คิดว่านะครับ คิดว่านะ แก้ว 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 <laughs> อ้าว ธรรมชาติพึ่งพิงอิงอาศัย อ้าว มา จะมาเมื่อไหร่ก็มา จะไปก็ไป